ไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อน อืม
อันนี้มันมันเป็นมานานแล้วยังครับ
เออมันคงอาจจะเป็นมานานแต่เพิ่งมาเจอเมื่อเมื่อวานตอนเช้า
เจอเมื่อวานตอนเช้า
ครับมันเป็นไอขึ้นมาเลยอ่ะ
อืมเป็นเป็น
มันร้อนจนไอ้ปูนนี่ไม่เมื่อวานฝนตกนะ
เป็นไอน้ำหรือว่าเป็นควันครับ
เป็นไอไอเหมือนต้มน้ำอ่ะไอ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 น้ำอ่ะอ่า
อ๋อไอความร้อนอ่ะ อ๋อ อ๋อตอนนี้พื้นตรงนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่
อุ่นอยู่ฮะมันเนี่ยมัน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 
อ๋อก็คือไม่มีไม่มีขนาดฝนตกมันก็ยังไม่มีน้ำ
นะมันไม่มันจะแห้งใช่ไหมฮะอุ่นอุ่นอยู่
อืม
ไม่ร้อนตรงนี้ร้อนหน่อย
อ๋อก็คือ
อ่า
อืมแต่แต่แต่ที่เห็นเมื่อวานนี้คือร้อนกว่านี้
เป็นไอขึ้นเลยที่ที่เราเห็นว่ามันมีไอไง
อืม
ก็เดินผ่าน
อืม
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยวัดมีไฟแต่ตอนนี้วัดไม่มีไฟแล้ว
อืม
นะครับมัน
มีไฟนี่หมายความว่าไงฮะ มี
กระแสไฟฟ้า
มีเป็นกระแสไฟฟ้าเลย
วัดได้ร้อยสิบห้าโวลต์น่ะ
โอ้โห
เหรอฮะ
เมื่อเช้านี่วัด
อันนี้คือใครมาวัดครับ
ผมวัดเองวัดเมื่อเช้าเมื่อเมื่อเมื่อวานตอนเช้า
อ๋อ
เมื่อวานตอน
แต่วัดเนี่ยพอตอนบ่ายมาวัดไม่มีแล้วนะ
ครับแล้วแล้วตอนตอนนี้มีเจ้าหน้าที่หรือคนเกี่ยวข้องมา
อ่ามันมันหาย ก็การไฟฟ้าเขาเขากำลังจะมาดูกำลังมามาไม่ถึง
อืม
เขาจะส่งอีกชุดมา
อ๋อ
คนละชุดละอันนี้อันนี้ชุดใหญ่
ครับ
นี่ชุดใหญ่จะมาอยู่มันแปลกๆว่ามันมันมันเริ่มเริ่มเริ่มร้อนน้อยลงไง อ่าเริ่มร้อนน้อยลง
อืม
อืมแต่ตอนนี้เห็นเห็นเอาเชือกมากั้นไว้ใช่ไหมฮะ
กั้นไว้ก่อน แล้วเด็กมันเราก็มาฝากบางทีเด็กมัน บางทีมันมาเปลี่ยนรองเท้ามันเท้ามันเปียกไง
เดี๋ยวไฟดูด
เราก็ไม่รู้ถูกไหมอ่าอ่าอ่า
อืมก็กลัวเนาะก็กลัวอันตรายเกิดกับเด็กเนาะ
ใช่
โอเค
ก็พอเจองี้พอพอลองวัดอะไรเสร็จปุ๊บให้มันมีกระแสไฟฟ้าก็เลยแจ้งทางไฟฟ้า
ใช่ ใช่
แล้วไฟฟ้าเข้ามากี่โมงครับ
มามาก็มา
ช่วงช่วงประมาณ
หลังอีกครึ่งชั่วโมงมามาเลย
อ๋อไม่นานพอ
ปัญหาคือต้องไปหาเนี่ย
พอเขาบอกงี้เราก็ไปหาช่างมา
ช่างบอกไม่ลง
ช่างก็บอก แค่เนี่ยนะนะ
ก็เลยก็แห้งๆเนี่ย ถึงนู่นน่ะหาว่าเนี่ย
ประมาณสักเมตร อันนี้อันนี้ไม่มีลองดู
อ๋อก็จะเป็นไอความร้อนขึ้นตรงนี้
อ่าไอขึ้นนะไอขึ้นนะขึ้นเรื่อยๆเลย
อ๋อ
ขึ้นเป็นระยะระยะมันไม่ได้ขึ้นตลอดนะขึ้นเป็นพัก
อืม อืม
ๆระยะ
อืมก็เป็นไอความร้อนอยู่
ใช่ไอความร้อนนะไอ เหมือนเหมือน
เหมือนเราต้มน้ำอะไร
เหมือนต้มน้ำมันแหละเหมือนต้มน้ำมันแหละ ตอนเช้าเนี่ยฝนตกใช่ไหมฮะ ฝนตกแล้วก็ตอนเช้าก็เดินออกมาปกติก็เดินไปเดินมาก็มาเจอว่า มองมองเห็นว่าเออตรงนี้มันมีควันเป็นไอขึ้นมา ก็เข้ามาดู มาดูก็จับดูมันร้อนแล้วก็มันตอนนั้นมันมันดูดด้วยนิดๆมันดูดมือนิดๆ
อืม อืมตอนนั้นร้อนมากไหมครับ
ก็เลยไปเอา ก็ร้อนพอสมควร
อืม
ก็จับได้แล้วว่าจับก็ต้องปล่อย
แล้วมันยังไงมันดูดยังไงฮะ
อืม
มันดูดเหมือนไฟดูดเพราะว่าผมก็เลยวิ่งไปเอามิเตอร์มาวัด ก็วัดตรงผิวผิวผิวคอนกรีตได้อยู่ประมาณสักสี่ห้าสิบโวลต์ แล้วก็ผมก็เอาอีกทีก็ผมจิ้มในรูเนี่ย
อืม รูรอยแตกเนี่ยเหรอครับ
อ่าจิ้มเข้าไปลึกเลยมันขึ้นมาเลยร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าโวลต์
อืม
ครับ
อืม
แล้วมันก็ขึ้นอยู่สักครึ่งวันแล้วมันก็หาย
อ
ตอนืสายๆสักเที่ยงมาวัดหายแล้วไม่มีแล้วเป็นศูนย์
ม อ
วัดก็ไม่เจอื
ม
แต่มันยังร้อนอยู่มันยังร้อนอยู่อ่า
ก่อนหน้านี้พื้นที่ตรงนี้เราเราใช้ทำอะไรหรือเปล่า
มันเป็นอย่างนี้มาจะยี่สิบปีแล้วครับสภาพนี้
อืมก็เป็นลานจอดรถอะไรงี้
แล้วมันเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ
อะไรนะ
แล้วเราเราเคยเคยเจอแบบนี้มาก่อนไหมครับว่าเพิ่งเคยเห็นใช่ไหมฮะ
ไม่มีไม่มีไม่อยู่ฮะเคยเห็นเคยเห็น
อืมคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะอะไรครับ
อืม
ก็สันนิษฐานก็น่าจะไฟฟ้าแหละคิดว่า น่าจะนะครับเบื้องต้นเพราะ
อืม
คิดเรื่องอื่นไม่ออกเนาะ
เห็น
อืม
เห็นมีเจ้าที่ไฟฟ้าเข้ามาตรวจรอบหนึ่งแล้วเขาบอกว่าไงบ้างฮะ
คือเขาบอกว่าไฟในบ้านคุณลงกาว เราก็บอกให้ช่างมาตรวจแล้วเขาก็ไป
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมก็เรียกช่างเข้ามาดูไอ้ช่างมันก็บอกว่าไม่ลงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการไฟฟ้าเขาบอกเดี๋ยวเขาจะส่งชุดชุดใหญ่มาอีกทีนึง
อืม ตรงนี้เราเกรงอันตรายอะไรที่จะเกิดขึ้นไหมครับ?
ก็ถ้ามันมีกระแสไฟก็เรื่องไฟดูดอย่างเดียวอ่ะ
อืมเนาะ
ใช่ไหมก็มีเรื่องเดียวว่าไฟกระแสแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไง
อืม
คือถ้าถ้าถ้ามีเนี่ยจับแบบเมื่อกี้รู้รู้ละ
ว่ามันจะ
มันมันดูดละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนิดนิดนึง
ดูดนะอืม
แล้วแล้วไอ้ตัวใต้พื้นเนี่ยมันมันเป็นอะไรเป็น
มันก็เป็นสมัยก่อนก็เป็นเป็นสนามหญ้าเป็นดินเนี่ยเป็นพื้นดินทั่วไปอ่ะ
ไม่ได้เป็นบ่อเป็นท่อ
อืม
เออไม่มีไม่มีไม่มี
ระบาย มีท่อระบายอะไรผ่านไหมฮะ
ไม่ท่อระบายไม่มีเลยท่อระบายมีฝั่งนู้นเลย ฝั่งนี้ไม่มีเลย
อืม
บ่อกงบ่อเกิดมันได้อยู่ตรงนี้
ไม่มีไม่มี
อืม ก็
แล้วแล้วไม่ใช่เป็นตรงที่มันจะมีสายไฟอะไรที่ฝังไว้ไม่มีใช่ไหม
ก็ไม่มี เป็นสนามเป็นพื้นที่โล่งๆเมื่อก่อนก่อนที่จะทำโรงรถนะเป็นเป็นเป็นดินธรรมดาแหละ เป็นหน้าบ้านทั่วไปอ่ะก็มีหญ้ามีอะไรขึ้นมีต้นไม้ขึ้น
อืม
ตอนนี้คือตัวพี่นี่เองแปลกใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นถูกถูกไหม
ต้นไม้ อ่าตอนแรกก็คิดอยู่ว่าอะไรแต่ดูตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเพราะไฟฟ้าอาจจะไม่รู้อะไรมันรั่วแต่ต้องเช็คต้องต้องตรวจสอบให้ช่างเขามาตรวจสอบ
ใกล้เคียงใกล้เคียงนี่มีเสาไฟฟ้าด้วยใช่ไหมฮะที่เราเห็นตรงเนี้ยอย่างเงี้ย
ก็มีเสานี่เสานี่ ครับก็มีสองเสา
ก็ห่างกันนิดหน่อย
ครับ
ก็ก็รอเจ้าที่เขาตรวจสอบ
ครับรอ
อืม